เอาอย่างกันเบอร์ดำ
อยู่ในอันนั้นมีแต่70 บาท
แมน ไปไหนต่อคะเนี่ย
อะไรนะตรงไหน มันวันเวนะ มันต้องย้อนกลับ
ไป เราจะไปซื้อของที่ห้างกันต่อนะคะทุกคน เออมดดำจะไปซื้อไอ้ถุงกระเป๋านะคะ
ก็ไม่คิดว่าจะเปิดพัดลมให้เราเลย เนี่ยเซเว่นยังเย็นกว่า
สตอ ฮอน บอกเลยนะทุกคนว่ากรุงเทพร้อนมาก ฮอนอหลี จากนั้นนะคะทุกคนคุณป้าก็มาแวะกดตังค์ที่ ตู้อะไรนะคะเนี่ยกรุงเทพหรือเปล่า แมนบอ ใช่แล้ว กรุงเทพนะคะนี่ <sighs> บอกเลยนะว่ามัน ร้อนมากเลย อันนี้เดินมาทุกคนแบบมันใกล้ๆแบบว่าอยากนั่งแท็กซี่นะแบบมันเสียเงินหลาย โอ้โห ตอนนี้เพื่อนกำลังก่อสร้างทำถนนนะคะ ที่ไทยดีมากเลยนะคะทุกคนแบบว่าไม่ได้ใช้แบบโคนทางส่วนมากก็แบบจะเป็นรถที่ทันสมัยนะคะในการสร้างถนนหนทางนั่นเอง
เดี๋ยวให้รถคันนี้ไปก่อน ไปมาเลย
แอร์ <laughs> อ่า อ่า เดินมาก็ไม่ไกลมากนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนมากเราก็จะได้ข้ามไฟแดง
มันก็พ่อๆกันไปหาเอออยู่นี่บ่ใครขึ้น ขึ้นไปร้าน
ไปอนุสาวรีย์ยังแบบ
กินเด้ไปตัก
ถ้าไปซื้อยังไงแหละค่ะเอาแล้ว
นี่ข้างล่างมันเป็นร้านอาหารข้างบนมันเป็นขายของ
ไปก็ได้หน่อยเนาะ
ผักที่ เออเป็นลม
ฮ่า
จะไปดูอะไรจะได้พาไปดู
ฮ้อน ไปงามเด้เจอผู้งามเด้นอนในกล่องนี่เนาะ เสียง
เสื้อผ้า ไปเบิ่งนะ
ต้องเบิ่งก่อนนั่นแล้ว เออมาดามหาอย่างโทรกระเป๋าบ่
แต่ว่าที่เสื้อผ้ามันบ่หลายคือหางรถตัดไป
โอ้ตายขอโทษค่ะ
มีร้านรองเท้า เสื้อผ้า
กระจกสวยมาก
ใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแบบดีอ่ะ
ดูราคาที่เท่าไหร่เนี่ย
ดีในระดับหนึ่งเลย500เหรอ550เหรอเปล่ามั้ง
ไม่ใช่
ต้องดูราคาตรงไหนวูเนาะ
นี่
300
เขาดูราคาตรงไหนปะ
นี่ 300
300 บาท โอ้ โหเขาจกเดียว300
สวย อันนี้อันเล็กนี่
อันนี้ห้างอะไรคะ มีชื่อว่าห้างอะไรคะ
สุพีม
ฮะ
สุพีม
สุ
สุ
สุพีม
ซอสระอุ
สุพีม
เออ
แล้วที่สำคัญนะ คือจะบอกเลยว่า กระจกนี้อ่ะก็เป็นกระจกดีอยู่แล้ว แล้วก็ราคา300ไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอา แพงเกิน
ฮะ นี่เหรอ เพื่อน ป้องกันเพื่อนเวลาทำมาเท่าไหร่นี่ เหมือนร้านเราทำแต่ว่า
คือทุกคน จริงๆนะคะ แบบเวลาขึ้นลิฟต์ทีไรก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นทุกทีเลย ห้างก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วทีนี้เรากำลังจะลงไปชั้นล่างสุดนะคะ
เนี่ยน้ำ อะไรจะอะไร
อันนี้คือชั้นล่างสุดนะคะทุกคน
มีเครื่องเขียน ใช่เราอะไรไหม
เอ้ยโมดำ
นี่เดชาบัว
ชาบู จากนั้นนะคะเราก็จะกลับบ้าน ว้าว ตอนนี้กำลังรอรถแท็กซี่นะคะทุกคน อยู่ที่หน้าห้างนี้ โอ้ตกใจนึกว่าป้า แค่บุดำนี้เหรอ
และห้างสุพีมค่ะ
ห้างสุพรีมนะคะทุกคนใหญ่มากนะ ทุกคนค่ะน้องตัวเองอ่ะต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนการเรียนการศึกษาของน้องตุ๊กนะคะ หรือว่าเป็นคนลาวคนหนึ่งนะคะ ที่อายุน้อย <laughs> มาเรียนที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็ น้องเต่งก็ที่ตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะแล้วก็ จะตั้งใจเรียนด้วย ป้าด อายคือขับรถเร็วแท้ มารอแท็กซี่นะคะทุกคนไม่รู้ว่ารถแท็กซี่จะมาตอนไหน นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะกลับ จากนั้นน้องเตงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูไงเด้อทุกคน คลิปก็อาจจะสั้นๆแน่นะคะ ทุกคนแบบถ่ายเพราะว่าบ่ได้ค่อยได้ไปสายโดดๆออกไปเทื่อนะคะ ไปตอนไหนก็จะไปกับผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องเตงก็ยังบ่ฮู้แถวนี้ดีนะคะ ก็เลยแบบกลัวนะคะ <laughs> และอีกอย่างนะคะ ในการรอขึ้นแท็กซี่คือแบบแป๊บเดียวมากเพราะว่าแท็กซี่ที่นี่เยอะที่กรุงเทพมาเยอะ แล้วก็มีห้างเยอะมากๆด้วยนะคะ ก็น้องตีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย